ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะพาไปติดตามที่นี่กันค่ะตลาดสายลมจอยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะหลังจากที่ปริมาณน้ำลดพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เข้าไปตรวจดูสภาพร้านปรากฏว่ามีสินค้าหลายรายการค่ะได้รับความเสียหายและวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะที่เขานำสินค้าที่มีตำหนิเหล่านี้มาเลหลังขายไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ นี่เป็นสภาพบรรยากาศในตลาดสายลมจอยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมหลังจากถูกน้ำท่วมหนักจนทำให้สินค้าเสียหายวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะที่พ่อค้าแม่ค้าเขาเข้ามาทำความสะอาดหลังจากน้ำลดและก็นำสินค้าที่ถูกน้ำท่วมมาเลขายในราคาที่ถูกทำให้ชาวบ้านในอำเภอแม่สายรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างเข้าไปเลือกซื้อสินค้ากันถึงแม้ว่าจะต้องลุยโคลนต้องพับกางเกงแต่ก็ลุยกันเข้าไปนะคะ
ครับ
คือบรรยากาศคึกคักทีเดียวผู้ค้าบอกว่าราคาสินค้าต่ำสุดณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่10 บาทคือขายตามสภาพแม้ว่าจะไม่ได้ต้นทุนคืนแต่ก็อย่างน้อยขอให้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าบ้างจะได้ไม่เสียหายไปทั้งหมดนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อ๋อสินค้าอันนี้เป็นน้ำท่วมไปแล้ว แล้วก็มันคงไผ่ผ้าครับพอดีว่านี่เป็นต้นลังน้ำอะไรเนี่ยต้นใช้งานได้ปกติ แล้วก็มันลงทุนมาประมาณ100 กว่าบาท แล้วให้10 บาท ประมาณนี้หายตัวไปก่อนนะครับตอน ประมาณนี้ครับ มันคงมันน้ำโดนน้ำมันเยอะไปครับ
อย่างเช่นบางอะไรที่อย่างขาย10 บาท
มันบางทุกอย่างครับว่าลงทุนมาประมาณ1,000 กว่าบาทเที่ยงอันนั้นก็ต้องให้50 บาท100 บาทประมาณนี้ครับ